ครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ดูความน่าเชื่อถือของร้านค้าในเว็บ Taobao กับ Tmall กันนะครับ เราลองมาดูกันครับว่าก่อนที่เราจะสั่งซื้อสินค้าจากเว็บเหล่านี้ เราควรจะต้องดูอะไรบ้าง และเราควรจะต้องรู้อะไรนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปยังเว็บ Taobao นะครับ www.taobao.com นะครับก็จะ พาเราเข้ามาอย่างหน้านี้นะครับในระบบนะครับ เว็บ Taobao เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างที่ผมบอกเว็บ Taobao เนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้ว มันเป็นเว็บที่ เป็นเว็บค้าปลีกนะครับ ใช้ซื้อขาย คนจีนขายของให้กับคนจีนด้วยกันเอง ดังนั้นมันจะไม่มีส่งออกไปต่างประเทศนะครับ เราถึงจำเป็นต้องใช้ชิปปิ้งในการนำเข้านะครับ ทีนี้เวลาเราใช้งานเว็บนี้นะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ Google Chrome นะครับในการเข้านะครับ เข้า Google Chrome นะครับ กดคลิกขวานะครับ แล้วกดแปลเป็นไทยนะครับผม แปลหน้านี้เป็นไทยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อ่านไม่ออก หรือจะกดด้านบนก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะมีเขียนว่าแปลภาษานะครับ เราก็กดแปลให้เป็นไทยได้ผมคลิกขวาแปลเป็นไทยนะครับ เผื่อเพื่อนๆอ่านไม่ออก แต่ตัวผม ส่วนตัวผมอ่านภาษาจีนออกนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้เพื่อนๆดูสักหมวดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเนี่ยฮะ หมวดโทรศัพท์มือถือเป็นหูฟังบลูทูธละกันนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ พอเราเข้ามายังหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดแปลให้ดูก่อนนะครับ แปลเป็นไทย คลิกขวาแปลเป็นไทยนะฮะ โอเค นะครับ ลองสังเกตลักษณะเนี่ยสินค้าเนี่ยการจัดเรียงรูปแบบหน้าตาเนี่ยครับมันก็จะเหมือนกับ Shopee Mall หรือเหมือนกับ Shopee กับ Lazada ในเมืองไทยนี่แหละครับ มันก็ดูไม่ยาก พวกนี้ก็เป็นสินค้าต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะฮะ เห็นรูปกระเป๋าตรงนี้ไหมฮะ พอเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะเขียนว่าสร้าง Tmall นะครับ สร้าง Tmall ฉันซื้อมาเนี่ยสร้าง Tmall เนี่ยฮะ เนี่ยตัวเนี้ยสังเกตสัญลักษณ์นี้นะฮะ สัญลักษณ์เนี้ยก็คือ สัญลักษณ์ก็คือบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายอยู่ในร้านค้าของ Tmall ร้านค้าของ Tmall คืออะไรนะครับ ร้านใน Tmall ก็คือเหมือน Shopee Mall กับ LazMall ครับ Shopee Mall กับ LazMall เนี่ย เวลาเราจะสมมุติเราเป็นผู้ขายใน Lazada กับ Shopee เราอยากจะเข้าพวกเป็น Shopee Mall หรือ LazMall เราก็ต้องมีการ register มีสินค้ามีการลงทะเบียนกับทางเว็บไซต์ใช่ไหมครับ มียอดขายที่พอสมควร แล้วก็เปิดมานานแล้ว น่าเชื่อถือ เขาถึงจะยอมให้เรา register ลงในระบบ Tmall ก็เหมือนกันครับ คือพวกผู้ขายเหล่านี้ก็เป็นร้านค้าที่เขาขายใน Taobao มานานแล้ว และมีความน่าเชื่อถือ เขาก็เลยได้ไปอยู่ใน Tmall นะครับ ได้ไปสมัครลงทะเบียนเป็นร้านค้าใน Tmall นะครับ ซึ่งร้านค้าใน Tmall เนี่ยจะค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับ Shopee Mall LazMall คือมีการรับประกันจากทางเว็บนะครับ ว่าร้านพวกนี้มีตัวตนจริงๆนะ ไม่ได้โมเมอะไรเงี้ย นะครับ ขายของมีคุณภาพแบบนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ ลองสังเกตนะครับ เนี่ยพวกนี้จะมีตัว Tmall อยู่ ร้านค้าพวกนี้จะค่อนข้างโอเค ส่วนบางอันเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมฮะ มันไม่มีนะ มันไม่มีไอตัวเนี้ย ก็แสดงว่าเป็นร้านค้าที่อยู่นอก Tmall ทีนี้นะครับ ถ้ามันเป็นร้านค้า Tmall เนี่ย เราควรจะดูอะไรบ้างนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะสั่งซื้อได้ทุกร้านนะ ผมจะมีวิธีดูอย่างนี้อ่ะผมสมมุตินะ ผมกดคลิกขวา แล้วก็กด Open หน้าต่างเปิดเข้ามานะครับ ร้านค้าใน Tmall เนี่ย มันก็จะมีคะแนนร้านค้าบอกนะครับ เวลาเราดูนะครับ เรามองข้างบนนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีคะแนนบอก แล้วผมกดแปลก่อนนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีคะแนนบอกนะครับ เนี่ยคะแนนน่ะยิ่งเข้าใกล้เลข 5 ยิ่งดีนะครับ เราก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับ คะแนนเป็นยังไงนะครับ เนี่ย คำอธิบายที่ตรงกับสินค้า เรื่องการบริการเป็นยังไง โลจิสติกเนี่ยส่งเร็วไหม ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ตรงนี้นะฮะเขาก็จะมีบอกยอดขายรายเดือน 55,000 หยวนนะครับ up นะครับ แล้วก็มีการประเมินผลสะสม อันนี้ก็คือรีวิวของลูกค้านั่นเอง ผมแนะนำนะครับ ก่อนซื้อสินค้าทุกครั้งนะครับ คือมีสมัยก่อนเนี่ยจะมีคนบ่นว่า เฮ้ย สั่งซื้อสินค้าจากจีนน่ะ ได้สินค้าไม่ตรงปกอ่ะ บ่อยมากนะครับ เนี่ยผมแนะนำให้ไปกดดูตรงนี้ฮะ การประเมินผลสะสมเนี่ย กดคลิกเข้าไปนะครับ มันก็คือรีวิวสินค้านั่นเองนะครับผม รีวิวสินค้าเนี่ย เห็นไหมฮะ เขาจะมีรีวิวของลูกค้าเนี่ยที่เขาซื้อของจริงๆไปแล้วเนี่ยมาให้ดูเนี่ย เราก็สามารถดูได้ครับ เนี่ยแพ็กเกจเขาเป็นยังไง เห็นไหมฮะ เนี่ยแพ็กเกจเขาเป็นยังไง ดีหรือเปล่า เขาก็จะมีบอกเนี่ยสินค้าโอเคหรือเปล่านะครับ เนี่ยก็มีให้ดูนะครับ อ่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ผมจะบอกทริคนิดนึง รูปภาพเหล่านี้เราสามารถเอาไปใช้ได้นะ เนี่ยก๊อปไปใช้ได้เลย เอาไปเป็นเหมือนรีวิวของร้านค้าของเราเนี่ย ถ้าเราอยากจะเอาสินค้าตัวนี้เข้ามาขาย สมมุติจะเอาไปขายใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเนี่ยในเว็บไซต์ของตัวเอง เราสามารถส่งสินค้าพวกนี้ให้ลูกค้าดูได้เนี่ยว่าผลิตภัณฑ์ของจริงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ยส่งไปให้ดูนะครับ เพราะมันเป็นรูปที่ถ่ายจริงๆอ่ะไม่ได้ถ่ายในสตูดิโอนะฮะว่ามันโอเคไหมอะไรเนี้ย เนี่ยครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูความน่าเชื่อถือของร้านค้าใน Tmall และที่สำคัญนะครับ ผมแนะนำว่า เวลาเราจะซื้อของนะ ควรจะทักไปคุยร้านค้าเขาก่อนเนี่ย อย่างไอตัวเนี้ยมันจะมีตัวลูกโป่งดุกดิกดุกดิกนะครับ เนี่ยให้เรากดคลิกเพื่อแชทเข้าไปคุยกับร้านค้าเขา ถามถ้าสมมุติเราจะสั่งซื้อเป็นจำนวนเยอะ เราควรจะทักแชทไปถามก่อนว่าสินค้าเหล่านี้นะครับ มีสต็อกพอไหม สมมุติเราอยากสั่งเป็น100ตัวเนี่ย เราก็ทักไปคุยกับเขาก่อนว่าสต็อกพอหรือเปล่า นะครับ เพราะที่ผมเจอนะครับ จากประสบการณ์ก็คือร้านค้าของจีนเขาก็เหมือนร้านค้าในไทยอะครับ คือบางทีเขาก็ใส่สต็อกไว้เยอะเวอร์เกินนะครับ ใส่ไว้มั่วๆนะครับ แต่บางทีสินค้าหมดก็เจอบ่อยนะครับ สินค้าหมดก็เจอบ่อย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนจะสั่งซื้อก็ควรจะทักแชทไปคุยกับเขาก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าสำหรับร้านค้าเนี่ยที่ไม่ได้เป็นใน Tmall ล่ะ เราจะมีวิธีดูความน่าเชื่อถือยังไงผมยกตัวอย่างอย่างร้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ร้านค้าที่ไม่ได้เป็นนะครับ ใน Tmall เนี่ยมันก็จะเขาจะย้ายไปอยู่ด้านขวามือเนี่ยตรงนี้จะมีชื่อร้านอยู่ เดี๋ยวผมกดแปลก่อนนะครับ ใน Tmall เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ พวกรายละเอียดชื่อร้านเนี่ยจะอยู่ด้านบนเนี่ยเห็นไหมฮะ JIE Video Store เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Tmall บอก แต่ถ้าร้านค้าที่มันไม่ได้เป็น Tmall เนี่ยมันจะเป็นเนี่ย Taobao นะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Taobao นะครับ ตรงนี้นะครับเราลองดูได้นะครับ ตรงชื่อเสียงนะครับ ตรงชื่อเสียงเพื่อนๆเห็นไหมฮะมันจะเป็นสัญลักษณ์มงกุฎ สีเงินนะครับ มงกุฎสีเงินนะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีความหมายก็คือผมให้ดูตรงนี้ อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บ The Best Cargo นะครับ เครดิตใน Taobao เนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 4 ระดับนะครับ ก็คือเป็นเนี่ยฮะหัวใจเพชร มงกุฎเงิน แล้วก็มงกุฎทองนะครับ ที่สูงที่สุดก็คือมงกุฎทองนะครับ คือถ้าร้านไหนเนี่ยเป็นมงกุฎทองแสดงว่าน่าเชื่อถือมาก แล้วมันก็จะลดหลั่นลงมานะครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ซื้อสินค้านะครับ ต้องการซื้อสินค้าในเว็บ Taobao นะครับ ใน Taobao อ่ะไม่ได้ Tmall ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อสินค้าที่เป็นรูปเพชรขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นหัวใจเนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยนร้านนะครับ เพราะว่าเนี่ยดูฮะเพิ่งได้คะแนนไป4ถึง250 คะแนนเอง แต่เพชรล่ะเนี่ย251ถึง 10,000 พอไปดูมงกุฎอ่ะโอ้โหเนี่ยยิ่งเยอะใช่ไหมฮะมงกุฎทองเนี่ยเขาขายไปแล้ว 500,000 กว่าครั้งอ่ะ เห็นไหมฮะมันยิ่งน่าเชื่อถือนะครับ ตรงเนี้ยสำคัญนะครับเพื่อนๆ อย่างร้านเนี้ยเป็นมงกุฎสีเงินเนี่ยผมมองว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเขามีการขายค่อนข้างเยอะหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหัวใจอย่างเงี้ยผมจะไม่แนะนำแล้วตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีวิธีดูนะครับ 83 ธุรกรรมที่ประสบความสำเร็จก็คือเขาขายไปแล้วเนี่ยตรงเนี้ย83 ครั้งอะที่แบบมีการรีวิวมีการทำอะไรนะครับเนี่ยเรากดเข้าไปได้นะครับ 83 อย่างนี้ความคิดเห็นนะครับ คือตรงนี้เขาขายไปแล้ว 83 ครั้ง แต่ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็น 31 ครั้งนะครับ เนี่ยเรากดตรงนี้ได้นะครับ กดคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเห็นรีวิวนะครับ เนี่ยเราเข้าไปอ่านรีวิวเหมือนกันนะครับ ว่าเขามีด่าอะไรไหม มีรีวิวไม่ดี มีรีวิวอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าร้านเนี่ยดูครับ ส่วนใหญ่เนี่ย5ดาวทั้งนั้นเลยนะ 5 ดาวทั้งนั้นเลย แล้วลองไปดูรูป สินค้าเนี่ย โอเคไหมเนี่ยกล่องแบบเนี้ย สินค้าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าโอเคนะครับผมก็สั่งครับ แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนสั่งถ้าจะสั่งจำนวนมาก ทักแชทไปคุยกับเขาก่อนนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับ Taobao ทักแชทไปคุยว่าสต็อกเขาพอไหมนะครับผมสินค้าเล็กๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่สต็อกมักจะมีแต่พอเป็นอันใหญ่ๆบางทีมันจะสต็อกมันจะไม่พอนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือวิธีการ ดูความน่าเชื่อถือของร้านค้าใน Taobao นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ